กรมชลประทานจัดเวทีปัจฉิมนิเทศ เดินหน้าโครงการผันน้ำจากเขื่อนศรีนครินทร์ หวังแก้ภัยแล้งซ้ำซากในพื้นที่กาญจนบุรีตอนบน รองรับการใช้น้ำกว่า สี่แสนไร่ กรมชลประทานเดินหน้าขับเคลื่อนโครงการผันน้ำจากเขื่อนศรีนครินทร์ หวังช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ สาม อำเภอ ของจังหวัดกาญจนบุรี ที่ประสบปัญหาภัยแล้งเรื้อรังมานานหลายปี โดยวันที่ ห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้จัดเวทีปัจฉิมนิเทศ ณ โรงแรมริเวอร์แคว อำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรี โดยมีนางสาวสุมณฑา มณเทียร เกษตรและสหกรณ์จังหวัดกาญจนบุรี ประธานเปิดการประชุมและกล่าวต้อนรับ พร้อมด้วยนายพิเชษฐ์ รัตนประสาสิทธิกุล ผู้อำนวยการสำนักออกแบบและสถาปัตยกรรม กรมชลประทาน หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และประชาชนในพื้นที่เข้าร่วมรับฟังข้อมูลอย่างคับคั่ง โครงการมีเป้าหมายเพื่อผันน้ำจากเขื่อนศรีนครินทร์ไปยังพื้นที่ภัยแล้ง ในอำเภอบ่อพลอย ห้วยกระเจา และเลาขวัญ ครอบคลุมพื้นที่ชลประทานกว่า สี่แสนหนึ่งหมื่นสี่พัน ไร่ โดยว่าจ้างกลุ่มกิจการร่วมค้า พี เอฟ ดับเบิลยู เอฟ ที เจ วี ดำเนินการออกแบบและวางแผนโครงสร้างระบบส่งน้ำ คาดว่าเมื่อแล้วเสร็จในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะสามารถเพิ่มศักยภาพน้ำต้นทุน ให้เพียงพอทั้งเพื่อการเกษตร การบริโภค และยกระดับคุณภาพชีวิตประชาชน ตามนโยบายรัฐบาล แฮชแท็ก กรมชลประทาน แฮชแท็ก โครงการผันน้ำ แฮชแท็ก ศรีนครินทร์ แฮชแท็ก ภัยแล้งกาญจนบุรี แฮชแท็ก พัฒนาน้ำเพื่อชีวิต แฮชแท็ก โครงการรัฐเพื่อประชาชน แฮชแท็ก น้ำเพื่อเกษตร